ปืนใหญ่ทำลายล้าง ถ้าอย่างนั้นทางนี้ก็เอาจริงบ้างแล้วกันนะ ถ้าไม่ตาย มาเอาจริง เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย My Ru Shop นะจ๊ะ ร้านเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆ อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับ นั่นก็คือราวาบักนะฮะ บริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับ แล้วก็มีรับฟาร์มแบบต่างๆด้วยนะครับ แถมขาย ไอ ดี เกมต่างๆด้วยนะต้องที่นี่เลยครับ และร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาล่ะสวัสดีเราลูกกระจักทั้งหลายที่เข้ามาดูคลิปนี้ข้าคือราชาแห่งโลก วันพันส์แมนไม่มีใครสู้ข้าได้แม้แต่ไซตามะเพราะว่าข้าคือโนชาแนลมัดดาวเหนือ นี่ไงเป็นไง step กูแม่งอย่างเท่นะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Ro-Punch Man นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องไซตามะที่เปิดใหม่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งคุณผู้ชมอาจจะคุ้นชินนะครับพี่มันเปิดใหม่ยังไงว่าเมื่อก่อนกูเคยเห็นมึงเล่นอยู่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้เนี่ยเขาปิดไปแล้วนะครับแล้วก็มาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งคือการพัฒนาใหม่แบบเต็มตัวนะครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าครั้งนี้เขาเคลมมาเลยว่า map ของเขานั้นดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้เป็นเกมใหม่นะจ๊ะเอาละครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นพื้นฐานกันก่อนนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกเนี่ยเมื่อเราสร้างตัวละครมาแล้วนะครับมันจะให้คุณผู้ชมได้เลือกว่าคุณผู้ชมนั้นจะเป็นฮีโร่หรือ villain นะครับซึ่งถามว่าพี่เป็นอะไรระดับกูแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่ามันต้องเป็นอะไรที่ชั่วร้ายมากๆนั่นคือฮีโร่เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ฮีโร่โนชแนลจะมาพดุงความยุติธรรมให้กับทุกคนเขาจะกำจัดวายร้ายทุกคนที่ทำร้ายประชาชนไอ้ตู่ก่อนเลยคนแรก เอาละมาสำรวจเจ้าหน้า stat พื้นฐานกันดีกว่านะฮะกด M นี่จะเป็นเมนูนะครับคุณผู้ชมมันก็จะบอกว่าคุณนั้นได้คลาสอะไรตอนนี้คุณได้ class superhuman หรือว่าเหนือมนุษย์นั่นเองนะครับคล้ายๆกับแบบคลาสไซตามะอะไรแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มี rank นะครับตอนนี้เป็น rank D class เท่ากับว่ากูกากที่สุด แล้วก็เลเวลหนึ่งด้วยโอ้โหแถม stat ยังไม่ได้อัพอะไรเลยมีอยู่สอง point โอ้อนาถามมากแต่ก็อัพไปก่อนนี่เนี่ยเอาละครับหน้าเมนูเนี่ยก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาเอ่อทัวร์เมืองกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับดูว่าเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงครับตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับไม่ได้ว่านี่คือโตเกียวในฉบับของเกมนี้เลยนะ <laughs> โตเกียวโตเกียวสุดสวยงาม แม่คุณผู้ชมครับนอกจากโตเกียวแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมี map ที่สวยงามนะฮะนี่อ่ามีเจ้าเอเลี่ยนนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันกำลังทำร้ายคนอยู่เอ้ยสวัสดีเอเลี่ยนนี่ไง one two three four five I love you นี่นี่ทำไมมึงตีกูแล้วเลือดกูไม่ลดเลยเดี๋ยว โอ้ยแล้วก็คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งความพิเศษของเกมนี้คือครับคุณผู้ชมมันสามารถที่จะกดตรงนี้ครับตรงนี้เลยกด R เพื่อ set spawn ได้คุณผู้ชมกด R ครับนี่ฟึบนี่มันก็จะบอกว่าเมื่อคุณตายแล้วคุณก็จะมาเกิดตรงจุดจุดนี้ที่คุณได้ทำการ set spawn ไว้เอ้ยเราเจอคนสวัสดีนายสวัสดีครับเอ้ยอันนี้มัน เกียวโจโร่เหรอทำไมหน้าตามันมันดูแบบคุ้นๆจังเลยเหมือนอนิเมะเรื่องหนึ่งต่อยแม่งนี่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 เออเออเออเฮ้ยเหมือนว่าเราต่อยกับเขาแล้วแบบเขาจะต่อยเราไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาติด stun มากูกูกูพูดเล่นโอ้ ทำไมกูสู้มันไม่ได้เลยวะเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วก็พลังแอดมินทำงาน confirm จุ๊บนี่เรียบร้อยมามึงมึงใครนี่กี้ทำอะไรกูแต่เกมนี้แสงแดดมือจะแยงตากูไปไหนเนี่ยโอ้ตากูแทบบอดโอ้โอ้ my god ตาไม่แทบบอดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปทัวร์ map กันต่อดีกว่าตรงนี้นะครับเป็นเอ่อไซต์งานก่อสร้างนะครับคุณผู้ชมก็จะมีเจ้านักโทษนะครับที่มันอยู่ข้างในนี้กูปีนไม่ได้กูกากเกินไปเออปีนได้เลยเว้ยเออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเออลุกมาแล้วนะครับอันนี้เป็นโจรนะครับคุณผู้ชมเวลเจ็ดสิบห้ากระจอกแน่สู้กับกูมาเลเวลสองนะเว้ยใครที่สงสัยนะครับว่าเลเวลหายไปไหนพี่เอาออกไปแล้วนะครับพี่ไม่อยากรังแกเด็กส่วนตัวนี้นะครับเป็นที่ของเลเวลสองร้อยนะครับคุณผู้ชมถึงจะเข้าไปได้นะครับคุณผู้ชมครับก็กูเข้าได้ดีกว่าแต่ว่ามันก็ต้องเหมาะกับเขาเรียกว่าเหมาะกับเลเวลนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมถึงจะเข้าไปได้คือตรงนี้เป็นจุดฟาร์มของเลเวลสองร้อยเกมนี้เขาก็จะเขียนบอกมาให้แบบครบถ้วนนะครับแต่ตอนนี้กูเลเวลสองอยู่เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็เออควรจะเลเวลสักสองร้อยนะครับคุณผู้ชมมาจึ๊บนี่มาเลเวลสองร้อยแล้วกูเข้าไปได้แล้วฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเนี่ยเอาแล้วตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับคุณผู้ชมมีอะไรเนี่ยมีตัวตาอยู่ด้วยสวัสดีครับคุณลูกตามีอะไรช่วยไหมไม่มีอะไรช่วยเหรองั้นก็นี่แหละไม่มีอะไรช่วยอุ้ยอุ้ยอันนี้ใช้ class Esper อยู่นะครับคุณผู้ชมพลังจิตนี่อย่างเท่นะนี่อย่าเข้ามาใกล้กู เหมือนว่ามันจะเป็นคลาสที่แบบว่าไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้ได้เนี่ยแบบโจมตีแล้วก็มันก็จะ ไปไหนวะเนี่ยมันก็จะกระเด็นนะครับคุณผู้ชมง่ายๆนะแล้วก็ตรงนู้นเหมือนจะมีทางเข้าไปต่อแต่เป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาสำรวจเองเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะเหมือนจะมีบอสเกิดนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่บอสดิมันคือ meteor นะครับอุกกาบาตกำลังจะมาชนโลกเฮ้ยชิบหายแล้วทำไงเนี่ยแล้วกูต้องไปตรงไหนกูต้องไปตรงไหนไปดีกว่านะครับคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะมาทางไหนวะเนี่ยทำไมกูหาไม่เจอเลยเนี่ยเฮ้ยทำไมโสแสงแดดก็แยงตาเหลือเกินจะบอกนะว่า นั่นคืออุกกาบาตโอ้ ตากูแทบบอดตาจะบอดตาจะบอดมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้ย ไหนวะ โอเคครับเดี๋ยวมารับ quest กันบ้างนะครับอันนี้เป็น quest ของเลเวลหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี สี่พัน กว่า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  อี เอ็กซ์ พี สี่พัน กว่ากว่านะครับมาดูกันว่า quest เลเวลหนึ่งเป็นยังไงบ้างโอ้กำลังตีกันอยู่เลยครับกำลังมันเลยพวกนี้เออเป็นไงบ้างเพื่อนไหวไหมเออไหวอยู่งั้นตรงนี้ไหนนะไม่น่าจะไหวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารับช่วงต่อเองนะเออนี่โอ้โหมันมันโจมตีเพื่อนไม่ได้นี่หว่าเพื่อนมันต้องเลเวลยี่สิบห้านะครับถึงจะโจมตีได้ก็เป็นเกมที่ดีนะครับถือว่าเป็นระบบ safety ผู้เล่นใหม่นะครับคุณผู้ชมถือว่าดีมากนี่ไง วู้ วันเดวันเดวันเดเราเทพนะเว้ยนี่ทำไมกูโจมตี เอ็น พี ซี เราไม่ตายด้วย skill กู Esper นี่นะ ตายนี่ต้องโดนจังๆนะถึงจะตายโอ้โห แล้วก็กด W สองครั้งเป็นการ dash ครับแล้วก็ซ้ายขวาก็กดสองครั้งเหมือนกันนะฮะนี่ S สองครั้งเออเธอเรียบร้อยตอนนี้เสร็จ quest แล้วนะครับคุณผู้ชมก็ได้ อี พี มาตามที่กำหนดเนาะ สามพัน กว่าๆนะครับแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวลองไปตีบอสกันดูไหมเออเดี๋ยวไปตีบอสกันดูนะเป็นบอสเจ้าเอ่อคุณผู้ชมน่าจะจำมันได้ คือไม่แน่ใจว่าบอสมันมีหรือเปล่านะครับใน patch นี้แต่ว่า patch เก่าเนี่ยมันมีนะครับเจ้าบอสตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีไหม อยู่ไหนนะเจ้าบอสเออ ว่าแต่มันถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย กูจำทางถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นที่ที่เลเวลสี่ร้อยถึงจะเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมก็คือแบบว่ามันอันตรายมากๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ระวังกันด้วยเขาว่ามันคลับคล้ายคลับคลาว่าจะใช่นะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นกูเตรียม set spawn ไว้ก่อนเลย หวังว่ามันจะมีนะครับตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยอะไรอะตรงนั้นเนี่ยมัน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 ไกลมากมองไม่เห็นเลยใช่ไหมเอ้ยนั้นมันเป็นจุดรับ quest ป่าวะน่าจะใช่นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นจุดรับ quest ไหนดูดิฮัลโหลเอ้ยสวัสดีครับเออมี quest ให้หรือเปล่าครับไม่กูว่าแล้วไงนั่นเจอแล้วนะครับมันชื่ออะไรวะเนี่ยคือจำตัวมันไม่ได้ครับคุณผู้ชมอย่างนี้เราต้องเปลี่ยนเป็น class superhuman ก่อนเนี่ยนี่ปุ๊บมาดีแบบมึงเจอกูคลาสไซตามะนะครับคราวนี้กูบอกเลยว่ามันเอาเราไม่ลงแน่นอนเนี่ยแต่ว่ามันเลเวลสี่ร้อยห้าสิบถึงจะเข้ามาได้โอ้ไม่ใช่ปัญหาหรอกถึงเราจะเลเวลสองร้อยแต่เรายังมีแอดมินอยู่ยังไงล่ะแค่นี้มันก็สู้เราไม่ได้แล้วเพียงแค่เรา add level ไป หนึ่งพัน หนึ่งพันเลเวล หนึ่งพันเลเวลพร้อมกับ skill point เอ้ยไม่ได้ดิเดี๋ยวมันแบบไม่ซูซีซูซีดูดีนะครับเอาแค่สี่ร้อยก็พอแล้วนี่กูมีคำสั่งเลเวลแอดมินนะครับนี่ skill point ก็สักสี่ร้อยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ stat point อีกสี่ร้อยนะครับนี่สี่ร้อยสี่สิบอัพ stat เฮ้ยในที่สุดก็กดถึงแล้วว่าแต่มันไอช่องนี้มันคืออะไรวะ อย่าบอกนะว่าใส่เลขเข้าไปแล้วกดมันก็จะอัพให้หนึ่งร้อยเลยโอ้ my god แล้วกูกดทำหาเลยตั้งสามร้อยกว่าทีวะโอ้แต่ว่าแค่นี้อาจจะไม่พอก็ได้นะฉันคือผู้กล้าขี้ระแวงฉันต้องอัพไปสักเออสักห้าอีกห้าร้อย อีกห้าร้อยอีกห้าร้อยห้าร้อยสุดท้ายกูสาบานตึ๊บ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 อัพ skill เต็มแล้วนะมาเริ่มกันที่ skill Z กันก่อนดีกว่านะครับก่อนจะไปเจอบอส skill Z นี่พลังแห่งไซตามะ skill X อ้าวยังใหญ่ skill C โอ้โหทุบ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 พื้น skill V V V มันกดใช่ไม่ใช่ V ไหมเนี่ยมันตัวอะไรวะเออ skill skill อะไรเนี่ย skill E อ่ะ Q กับ E Q กับ E โอเคเออ Q Q เป็นไงเฮ้ย warp ได้เฮ้ย Q warp ได้เอา warp warp อีก warp warp ได้แค่ทีเดียวเนี่ยไม่ต่อเนื่องเลยว่ะแล้วก็ skill E มาชิน่ากูดิอุ้ยอันนี้เป็นถ้าไม่ตายนะคุณผู้ชมครับโอเคครับพร้อมแล้วแกนะแค่เด็กตัวเล็กๆยังรังแกได้ งั้นข้าจะให้แกรู้เองว่าพลังที่แท้จริงเนี่ยเป็นยังไง เข้ามาเลย ห้าม อ๋อไม่เข้าอะไรวะมันทำไมมันไม่เข้าไม่เข้าได้ไงเอ้ยเฮ้ยทำไมไม่เข้าอ่ะเอ้ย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  no no oh oh no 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 oh อย่าบอกเลยว่าเลเวลสี่ร้อย stat แค่นี้มันยังไม่ใช่มาตรฐาน oh my god stat แค่นี้ยังไม่ใช่มาตรฐานเหรองั้นก็จะฆ่ามึงให้ได้กูจะเป็นไซตามะเลยรอบเนี้ยมึงมามึงมาดิกูจะเป็นไซตามะไอ้ชอนมึงมามึงมาดินี่นี่มึงเจอกูมึงเจอกูมึงเจอกูนี่นี่นี่ หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวมึงมึงมามึงมามึงมาอ้าอัพแบบบ้าคลั่งอ้าทำไมมันยังไม่หมดสักทีวะนี่ไงนี่สิบล้าน ว่าแต่กูไปแค้นอะไรไปขนาดนั้นวะเนี่ย <coughs> ปล่อยให้ข้านั้นได้ซ้อมอย่างนั้นเหรอแกน่ะไม่มีสิทธิ์ไล่หนูตอนนี้พลังของข้ามันเอ่อล้นมากมายข่าวจริงแล้วก็แกไม่ได้เกิดมาหรอก มัดซีเรียจริงจัง มาชินาคุริ ฮะ อ่า นี่ไงข้าบอกแกแล้วโซไปเราก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห stat point ข้าก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยทำไมแกตายง่ายใจเลยหนูอะไรกันเนี่ยเกมนี้มีแต่บอท เอ็น พี ซี ไก่ๆกากๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> กระจอกมากๆเลย <laughs> เอออย่างงี้ต้องอัพ stat เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเออโอ้ติดลบ <laughs> ติดลบเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดอัพไม่ได้แล้ว คุณพ่อคุณแม่แรงนะตอนนี้โอ้โหกูบอกเลยว่าไม่มีใครเอากูลงในเซิร์ฟนี้นะครับต่อให้แบบฟาร์มมาทั้งปีทั้งชาติก็ไม่มีวันสู้กูได้เพราะว่ากูแข็งแกร่งภายในหนึ่งวิด้วยการที่กู sit up วิดพื้นหนึ่งร้อยครั้งทุกวันนะครับไม่ได้รีวิวคาเจ้าจีนอสเลยนะครับคือวิธีการสุ่มก็คือกดตรงนี้จะเป็นการสุ่มนะครับคุณผู้ชมนี่สามารถสุ่มคาร์ดได้นะครับนี่ปุ๊บนี่เราสุ่มคาร์ดแล้วได้คาร์ดอะไรเนี่ยปุ๊บได้นินจา <laughs> กระจอกมากนะครับโอกาสมันก็จะแบบมีประมาณนี้นินจาคือน่าจะกากสุดพอๆกับเอสเปอร์ตอนนี้มีแค่สี่คาร์ดนะครับคุณผู้ชมครับก็วันนี้ไปก่อนนะจ้า bye เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วกดติดตามกูด้วยนะ